ลื่นเหรอ ลื่นเปล่า เอาไม่เอาลงมาลงมาลงมา
ไม่เอาให้แม่นะ
อ่าเดี๋ยวย่าย่าย่าเดี๋ยวย่าจับ
วิได้หรอ ปลูกใหม่เฉย
จับไว้ก่อน
ไม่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 หนูต้องถอยหลังลงมาเองครับ ถอยหลังลงมาเอง
ถอยลงมาทีละก้าวถอยลงมาถอยถอยลง
ค่อยค่อยทำหนูทำได้
ไม่ได้
หนูทำได้ ค่อยๆอ่าอย่างนั้นแหละแล้วค่อย ถอยมือแล้วค่อยๆถอยเท้า หนูทำได้อ่ะมองพี่กิตมองพี่กิต
ทำอย่างพี่กิตอ่ะทำอย่างพี่กิต
หนูทำได้
โอ้
แม่เชื่อว่าหนูทำได้
โอ้โหปล่อยมือมาเลย
ถ้าทำถ้าถอยหน้าถอยหน้าไม่ work ถอยหลังดีกว่า ถอยหลังดีกว่าเชื่อแม่ ถอยหลัง เหมือนสไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์แมนถอยหลังยังไง ถอยหลังไม่ถอยหน้า
อะไร
สไลด์จะเจ็บตูดป่ะอ่ะค่อยๆอ่ะค่อยๆ อ่ะหนูทำได้ อ่ะยืน ลงมาอุ้ย ไปไปเดินฝั่งนู้นกัน
ร้อนเหรอร้อน
มา เดินฝั่งนู้นกัน
เจออะไรปีนปีน
ฮะ
เจออะไรปีนปีนได้
ได้อ่ะใส่ไว้
โอ้ยแม่จะเข้าในช่องนั้น
ไปสิไปได้อ่ะเข้าไปดิ
ไป ไปด้วย
นี่นี่ทางนี้
ต้องเดินตามผมนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ตามผมมานะ
อ่ะ
ป้ายักษ์
โอ้ป้ายยักษ์ขึ้นไปแม่ถ่ายรูปให้ขึ้นไปตรงนู้น อือหือ อย่าจับอย่างนี้ อ่ะขึ้นมา ที่นี่อ่านว่าอะไรป้ายนี่อ่านว่า อืม
น้องคนพูดผิดน้องคนพูดส่วนขุนด่านประกันชก แม่กิจเป็นคนที่ปีนเก่งมาก
อืม
ไม่เหมือนเหมือนหมวกเลยเลย
อืมเอ้าน้องหายไปไหนแล้ว
อยู่เนี่ย พี่กิตขึ้นไปจับสีเหลืองๆนี่เนี่ยตรงนั้นอ่ะเอาน้องไปจับหน่อยให้ย่าจะถ่ายรูปอ่ะ